รอบก่อนเฮามาทดลองเบิงสะดุ้งเฮาห่างแห้งเนาะเฒ่าเนาะบ่ได้ปลาน้อยเลย
ปลาซิวหลายใส่สะดุ้งที่น่าสิได้ผล
เดี๋ยวให้เขาตำ
โอ
อุ้ย้
ติดโอ้โห
สวิตมาอีกแล
รอบ้นี้
ว อุ้ย้
โอ ย
ตัวบักใหญ่เลย
รอบนี้
สั่นเฒ่าสั่นสั่น
เจ๋วเจ๋วเจ๋วมามามา โอ้
คุณน่ะสะออน
ปานมาขึ้นน้ำผีเนาะ
บักหลายหนึ่งเว้ยคุณน่ะ
พ่อใหญ่เราบ่ได้มาหวานบ่จังบ่
แม่พ่อเสียงปืน M16 อีหยังวะหั่น
พอ บอกกระถิน
เอาแบบรัวๆตัวนี้
เอาแบบรัวๆเลยตัวนี้ บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ มื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมายกสะดุ้งค่ะมื้อนี้บ้านเฮาฝนตกแล้วเนาะค่ะกลางคืนตกเบิดคืนเลยค่ะน้ำห้วยขึ้นหลายเติบเนาะค่ะ อ่ะเขาตามอยากยกสะดุ้งคิดฮอดบ้านแห้ง
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เฮาเตรียมพร้อมแห้งเนาะ
ครับผม
สะดุ้งเฮานี่ใส่เป็นสะดุ้งที่ล่ะค่ะ รอบก่อนเฮามาทดลองเบิงสะดุ้งเฮาห่างแห้งเนาะเฒ่าเนาะบ่ได้ปลาน้อยเลย
ปลาซิวหลายใส่สะดุ้งที่น่าสิได้ผล
จ้ะ
สะดุ้ง เส้น3 7 ศอก
จ้ะ
นะ ไป
สะออนเนาะอันพี่น้องเพิ่นเอาแหที่มาห่าวเอาปลาน้อยเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
อ่ะลองเบิ่งเฮามื้อนี้แต่ว่าน้ำขึ้นหลายกว่ารอบก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
น้ำแห้งอยู่ ไปเรียบร้อยเอาลง
ไป
อันนี้ขึ้นเวทีเขา
ลองเบิ่ง ลองยกเบิ่งก่อนจังแต่งหม่องใส่เนาะเฒ่าเนาะ ของเท้าของ เดี๋ยวให้เท้าต่ำโอ้ <laughs> ล้อเลื่อนอีกแล้ว เดี๋ยวให้เท้าต่ำแต่งหม่องที่จะโยกก่อนเนาะค่ะมักไว้ก่อน มักไว้ก่อนเท้า นะรุ่นบาทแรก โอ้ย บาดหัวก็เสียบ <laughs> เขาบอกพี่แว่อยู่บ้านนี่เท้า โอ้
เอา มา
ปลาซิวมีแต่ตัวงามสั่นมึงดูเท้ามันสิมาอยู่บ่
ตันลงก่อน มาอยู่โอ้มาอยู่มา
อุ้ยมาอยู่มาอยู่ อุ้ยข่อยแล้วว่ามันหัวสิข่ากระดอกเกเร
โอ้ยนี
โอ้ย่ ได้การเลยเท้าเอ้ย ปลาซิวมีแต่ตัวงามค่ะ
อืม
ใส่มึงดูเท้าตาม
นี่
พุ่นน่ะมีฮอดปลาเข็งพอดีเลย เอาไว้ไปเป็นเหยื่อเฮาไปหาใส่เบ็ดเนาะเฮาเนาะ
นะ
เอาให้เบิดแหน่เฒ่าเอาให้เบิดแหน่
เยอะอีก นะบาทนี่
โอ้
บาทแรกคืออยู่เว้ย
ซ้ำนี่4-5 บาทก็ได้หมกแล้วเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
เข้าท่าเข้าท่า อากาศก็ดีบ่มีแดดโอ้ยแบบนี้ยกได้ม่วนเลยเนาะเฒ่าเนาะ
คุณตัวดิ้น
<laughs>
การเลย
โอ้
นั่นเล
อุ้ย <laughs> สลิดหน่อยสลิดหน่อยมาแล้ว
ย สลิดสลิด
ตักเท้าตัก ได้หมกอยู่ดอกเฮามื้อนี้ คอยเก็บแต้มไปเรื่อยๆเฮา
อ่า
ระวังแอวแหน่เด้อเฒ่าเด้อ
เดี๋ยวมาเนี่ย
<laughs>
ได้บาทละตัวสองตัวก็พอได้เนาะ
แม่น
ปลาสลิดใหญ่ๆนี่
แม่นอยู่
อุ้ย
อุ้ยโดดออก
โอ้ยโดดออกโอ้ยยังได้อยู่
อุ้ย เดือนละ4-5 โตอยู่
มาก่อนกันนี่แหละ
โอ้ยสะออน
จะเม็ดไม่หลับ
ปลาซิวมีแต่โตงามๆเฒ่า โอ้ย
เนี่ย
ของโปรดข่อยเลย นะ ยกไปเรื่อยๆเฮา ไข่ดอกเฒ่ามันบ่ฮ้อน
ลงแต่บ่เหมือนเป็นจังซี่
เออ <laughs>
อืม
ได้การได้การโอ้หลุดออก
โอ้ ลงก็มี
โอ้ยหลอด
<laughs> หลอดก็มีแต่
เออหลอดหลุดออกไปเลย
อ๋อเก็บเอา
ตามมันตามมันเป็นหยัง
เล็กน้อย เดี๋ยวจะพ่อหมกกับพ่อแล้วเนาะ
เนาะ บ่เอาหลายดอก เอาไปหลาย ก็กินบ่เบิดดอกเฒ่าเอาแค่อิ่มพอ
บอกออกตัวไว้ก่อน <laughs> ยันบ่มัน
<laughs> เว้าคือนะใจก็อยากได้หลายๆอยู่ดอกว่าติ
แม่น
<laughs>
โอ
อุ้ย้
สลิดโอ้โห
สลิดมาอีกแล้
รอบนี้
วสามเลยสลิดหรือกระเดิดล่ะนั่น
สาม สลิดสลิด
<laughs> เดี๋ยวปลาเข็งพร้อม เอามาเอามากุ้งมา
โอ้มันสิพ่งกับ
กุ้งมากุ้งมา
มาขอนกันพี่
เขาทาเขาทา
<laughs> โอ้ได้40 บาทเจ้าเลย
เนาะ ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วสำหรับเฮาเนาะเฮาเนาะ
สุดยอดแล้ว
เอ้า
โอ้เดี๋ยวเอาลงก่อน
เอาวางลงก่อนค่ะวางลงก่อน
มา
เนี่ยใส่ปลานี่ข่อยสิได้หาเหล็กมาใส่อยู่เฒ่าให้เนาะให้มันกว้างๆไว้เนาะเฒ่าเนาะ
เนี่ย
เออ
มันพ่วงใส่ง่าย
อืม
โอ้โห
เบิ่งอย่าฟ้าวสั่นอย่าฟ้าวสั่นเบิ่งอุ้ยให้พี่ให้น้องเบิ่งทางหลังก่อน <laughs> ออกแล้วนี่เฒ่าอุ้ย
ดอกนี้ไหม โอ้ยบ่ออกเบิดแล้วทีนี้ เอาออกส่วนออกแล้วปะ
โอ้ ยออกก็ลงน้ำแล้วบัดติ
โอ้ มา
มาลูกมา สั่นมาเฒ่าสั่นมา
มาลงมาเรื่อยๆ
โอ้ย หลายแฮงไว้รอบนี้ นี่จังสิ3 บาทก็พอหมกแล้วนี่
สุดยอดเลยนี่
อ่ะข่อยจับไว้ให้ นี่
นี่
โอ้ยได้การได้การเฒ่า เสียดายเด้ม่วนนี่
ไปสั้นไหมสั้นไหม
สั่นเอาแน่เฒ่า
เดี๋ยว
เออสั่นเอาอีกแหน่ เสียดายมัน
ส่งลงออกมา
เออฟงออกอยู่ตัวนี้ตักเอาแน่ค่ะตักเอา อ่ะ
เอาละ
โอ้ยคันคือบาทนี่เนาะเฒ่าเนาะ
นี่
<laughs>
น้ำเผา
<laughs>
จักนาที2 นาทีค่อยยกทีนึง
เออ จอบเบิ่งเนาะ
ขั้นยกดูป่าตื่น
เออ มันอยู่ใกล้น้ำนำเนาะเฒ่าเนาะ มันก็เบิ่งบ่เห็นปลานำ ว่าปลาลอยมาบ่แนวใดเนาะ ก็ยกอยู่ท้ายฝายหม้องเก่าล่ะค่ะ
ปีกายนี่ ผักตบเต็มเลยนี่นะที่นี่ก็เต็มเบิดเลย
เออ แม่น
ปีนี้ออกเบิดเลย
แม่น
น้ำมาเที่ยวเดียวปีกาย
หน้าฝายก็เบิดเนาะเฒ่าเนาะ แปนฟิลินในปีนี้ ก็มันสิตายมันก็มันแห้งมันแล้งนำน่ะเนาะน้ำมันลดลงบาดเนี่ยตอนเราตึกแหเรารื้อขึ้นนำเนาะเฒ่าเนาะ
ก็มีข้อดีข้อเสีย
เออ
ข้อดีหากินง่าย
เออ
ข้อเสียปลาก็สิบ่หลายเท่าเก่า
เนาะปีสิมานี่เนาะเออ
คนหากินง่ายปลาก็สิเบิด ผักตบมีปลาก็ได้ลี้ได้ส้น
อา เบิ่งบาดนี้
มาอีกบ่รอบนี้
โอ้ย
โอ้ย
ปลาหยังนี่เฒ่า
ไปสุดไปสุด
ปลาสูด สั่นมาเฒ่าสั่นมา
มาลงมาลงมา
โอ้ อุ้ยหลายอยู่ส่ำนี้ อืม อุ้ยสูตรอันทอดเนาะเฒ่าเนาะ
แม่นโอ้ยแซ่บยังทอดกรอบ
เมื่อคืนนี้ก็ได้กินทอดปลาเขื่อน <laughs> พี่น้องเอามาฝากเนาะ เพิ่นไปหาปูหาปลา เดี๋ยวจังมื้อสิไปเล่นนำเพิ่นอยู่ เนาะเฒ่าเนาะ ไปลองทางนั้นเบิ่งเนาะ
พาพี่น้อง ไปเบิ่งเขื่อนนำ <laughs> ลองเบิ่งปลาเขื่อนเบิ่งกันนะ
เพราะว่ามันก็บ่ไกลจากบ้านเราปานใดเนาะ
โอ้ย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 
เฮ้ยอุ้ย
โอ
โอ้ย
้ยเอาบ่ทัน
ออกทางข้างเนาะเฒ่าเนาะข้อยก็ว่าข้อยเห็นอยู่อุ้ยแต่ว่าซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วเด้เฒ่าสั่นมาสั่นมา
เออ โอ้ ย นี่ส่ำนี้ก็
โอ้ยทีละ10พุ่นตัวนี้10กว่าตัวพุ่นตัวนี้
แจ๋ว
โอ้ได้การได้การ โอ้โห โอ้ยสะออนปลาซิวมีแต่ตัวงามๆเอาให้เบิดเอาให้เบิด
เนี่ย <laughs> นี่
เขาท่าไว้เฒ่าเขาท่า
สุดยอด ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วเด้
สุดยอดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยป่าหมู่หนึ่งเนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยออกทั้ง
ออกทางข้างมั้งหันนี่ <laughs> เนาะมักไว้จะข้าวเฮา โอ้ย้
โอ
โอ้ยหมูบักใหญ่เลย
ยรอบนี้
โอ้ยสั่นเฒ่าสั่นสั่น
เจ๋วเจ๋วเจ๋วมามามา
หมูทั้งในน้ำเนทั้งนอกน้ำเนเอ้า
โอ้ย
เอ้า
ตอนนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ
ตัวงามเลยโอ้ย ใส่มือเฒ่า นั่นน่ะโอ้มันจะตัวงาม สั่นเอาอีกในเด้อเฒ่าเอ้ย
เดี๋ยวสักหน่อย
สั่นเอาอีกเนี่ยเสียดายมัน
มาทีละหมู่จังซี่แหม
เออ เขาท่าเขาท่า ฮะ เอาเถอะ
เก็บตกรอบสอง
เสียดายมัน
ไป
ปลาซิวงามแฮะ หัวเสียบพะวอแพแหว่อยู่ประมาณ6-7 โตนี่แหละ เขาท่าเขาท่า ไก่สิพ่อหมกแล้วล่ะเฒ่าเอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> นี่ มันต้องแหที่แบบของพ่อใหญ่นี่เนาะ เพิ่นวานจนคล่องแล้วเด้เพิ่นฮู้แล้วเด้หม้องใดมีเหอะบ่มีเหอะ
นั่นเด้นั่นเด้เห็นแล้วนั่น
<laughs> นั่นอู้นั่นนั่นนั่นขาวอากลากเลย อู้ปลาซิวเด้นั่น นั่น เก็บแต้มเก็บแต้ม ถือว่าบ่หลายปานใดเนาะซ้ำนี้เนาะ
จอบเอาเรื่อยๆ
ต้องจอบเอา คันถือหมู่มันใหญ่ๆนี่อู้ย คือมื้อนั้นนั่นไอ้ดอนเอาขึ้นมาพอเอ้ยเต็มแหอะเนี่ย
แม่น
คันถือหมู่ใหญ่มันนะ แต่ว่าซ้ำนี่ดูวานเอาก็บ่ทนกินนี่ ซ้ำสิกิน
ไอ้หยุดบ่ไง น้ำมุดตุ่มน้ำร้อนๆน่ะ
เดี๋ยว
น้ำแห้ง
แบบ
เป็นบ่
มันใส่อย่างได้บ่พ่อ ถ้ามันได้อยู่บ่
เพิ่นสิไปส่องเบิ่งอยู่
ฝายมองอันหัวหน้าลุงเสี่ยงอัน
โอ้น้ำท่วม
พ่อได้ไปเบิ่งอยู่บ่
มันขึ้นน้ำ
อ๋อ
รวมพูน
โอ้ยสลิดก็มี
ตัวไว้รวมอยู่นะ
จ้า
ตัวอัน
หนูอ่อนซ่อนแต่ โตปลาซิวนี่ล่ะเดียวนี่
ปลาซิวคือตัวใหญ่แท้
ดูติล่ะ
ใหญ่อยู่
ซุมนี้สะดุ้ง
ใหญ่แห้งอีหลีเด้
ซุมนี้สะดุ้งเฮาบ่ทันดอกมันตัวใหญ่
มันออกเร็วเนาะ
มันไปเร็ว
ทันกันอยู่ไปหมด
ยกขึ้นซ่าคือหยังนี่บ่หนัก
อ่อนซ่อน สะดุ้งที่ แหพอจักเส้นนี่ เส้นหนึ่งบ่นี่
สองเส้น
ถึงอยู่บ่ เส้นหนึ่งนะนี่ประมาณเส้นหนึ่ง
แม่นบ่ แม่นเส้นบ่บ่แม่นสองเส้น
ไปเฮายกสะดุ้งต่อ
ไปยกสะดุ้งมานี่เฮา ฟังทางนี้อยากน้ำแห้งแน่
เอี้ย อุ้ยอุ้ยได้อยู่
อุ้ย <laughs>
รอบนี้
โอ้ยเฮานี่ก็ดีใจปานได้ปลาคอใหญ่เนาะเนาะ
<laughs> เห็นหลายๆตัวจั่งซี้น้อยก็ซ่างนี่ดีใจคือเก่านะ
เออ น้อยก็ซ่างน้อยก็ปลาเนาะเนาะถ้าได้โตนี่มันดีใจโลดเด้ <laughs> เออ
คนหาปลามาเถอะคันได้ตัวก็ดีใจแล้ว
<laughs>
โอ้
อุ้ยเป็นสิบ
ย รอบนี้ได้แซวอยู่
เขาท่าเขาท่าเขาท่า แจ๋วเลยสั้นมาเท้าสั้นมามาบ่ทันเบิด
ทันเบิดบ่
มาเดี๋ยวมากำลังมา
อ๋อ
โอ้ย
หมกได้
จ้า
เฮ็ดหัวออก
เขาท่าอยู่พ่อ
เฮ็ดหัวออกกับหมก
จ้า
ครับ
หมกใส่ผักกระแยง
อ๋อ เอาหัวออกนะบ่
หัวออกก่อนจะบ่แหย
อ๋อ หนูละมกเลยแม่
หมกเลยแหย
บ่ เดี๋ยวหนูสิลองเบิ่งอยู่ดอกสนะพอเมื่อละบ่ จ้า จ้า พอหน้าเพิ่นอยู่นี่เนาะฝากไปนี่ค่ะ เราเอาแหมาวานเอาเรื่อย มีชาวบ้านมาจอบ วานแหอีกแล้วค่ะ <laughs> เมื่อวานเอาปลาหน่อยแล้วเนาะแหทีเนาะเถอะเนาะ <laughs> หลายบ่เฒ่า
หลายหลายเกือบ
โอ้ พู้นน่ะ เต็มแหเลย ป๊าด ไปสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งปลานำอ้ายกัน เพิ่นยกบาทเดียวพอเลยเด้
เห็นน้ำเนี่ย โอ้โถ คุณน่ะ
เต็มแหอะยะ
พอน้ำมันคอยทางนี้มันก็เลยมาติด
แม่น นะ
โอ้
พู้นน่ะ
ย
สะออน
ป่ามันมาขึ้นน้ำผีเนาะ
บักหลายหนึ่งเว้ยพู้นน่ะ
ว่าไงเราบ่ได้มาหวานว่าจังบ่
หว่านอยู่เดะอ้าย
บ้านอยู่ครับเพิ่น
เออ
บ่หมันยังไงบ่เพิ่นไปล่ะ
เลาหว่าน2-3 บาท
เราว่าอยู่ทางไหนทางนี้อยู่บ่
ละม่วน ฮะ
ครับ
เรามาหวานทางนี้บ่นี่
ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้เลาก็หว่านคือกันพู้นน่ะ
โถ สุดยอด
เพิ่นหว่านแหบาทเดียวพอเลยเดะ แต่ว่าเราบ่มีแหถี่เนาะ
เออ
เออ
ต้องยกออกทีละ5ตัว6ตัวนี่แหละ
หว่าน 4-5 บาทนี่ก็จนได้ขายแล้วนี่
โอ้ยเขาสั่งจังหวะได้มา
บ่
ตัว
หวานปุ๋ยบ่ทันแล้วซ้ำ
อ้าย เออ
เขาโทรว่าหาปลาซิวมาอยู่
อ้ายขายกิโลละเท่าใดปลาซิวนี่
ฮะ
กิโลละเท่าใด
บ่ได้ขายเป็นถุงถุงละเฮ็ดเป็นถุงถุงละ 20
โอ้ ส่ำกินอิ่มคาบหนึ่งเนาะ
แม่น
เฮายกชั่วโมงนึงเนี่ยเพิ่นซ้ำเพิ่นวานเที่ยวเดียว
เออ
ว่าแต่พ่อใหญ่เราลงมาดีเราวานบ่ถือเราก็เมื่อหั่นนะพ่อใหญ่
เดี๋ยว จ้า
อ่ะไปยกสนุกกันฮะ
ไป โอ้
สุดยอดอีหลี
ขาว เต็มแหอาญะเลย ไปยกสะดุ้งเฮาบาดนี้ มา เดี๋ยวเฮาสิยกอีกจัก2-3 บาทเนาะค่ะเนาะ
2-3 บาทครับ
ก็สิเซาละ
โอ้ย
เพราะว่าถ้าเพิ่นหว่านแหแนวนี้ปลามันก็ตื่นเนาะ
เนี่ยมันส่งปลาขี้ตื้นนั่นแหละ
เออ
เริ่มบ่เขาแล้ว
ก็บ่เป็นหยังดอก อะ จัก2 บาท 3 บาท
อีก 2 บาท
พอได้หมกแล้วล่ะเฮาเนาะเฒ่าเนาะ
ยังเสียดายอยู่อีก2 บาทสุดท้าย
เออ <laughs> เอานับเลยเด้อซั่นน่ะ
นะ
ได้บ่ได้ก็พอเลยเด้อ
ครับไป
วู้ย ท่อนบักใหญ่เลย <laughs> อีกบาทหนึ่งเนาะ
บาทนึงสุดท้าย
ตักเอาแน่เฒ่าเสียดายมัน ปลา 3-4 ตัว แต่ว่าม่วนซุปอยู่อันนี้ประมาณจัก10ได้แหละ อ่ะ อีกบาทหนึ่งก็เมื่อละเฮา
อุ้ย อุ๊บ นั่น
<laughs> ตัวหนึ่งแต่ว่า
<laughs> เออ
ม้วนที่มันคาอยู่นี่เฮาสิดึงออกให้เบิดเลยเนาะเฒ่าเนาะ
สิได้
เพราะว่ามันสิตายละ
เอาเก็บสะดุ้งก่อนบาดนี้
อะ ไปเก็บสะดุ้งเก็บของเลยเนาะใส่โยกขึ้นมาเบิ่งขาวๆเบิ่ง จังสิไปเทให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เฮือนค่ะ
โอ
อู้้ได้หมกหนึ่งอยู่นั่น
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนะครับอยู่บ้าน
จ้ะไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนเนาะค่ะ
เก็บสะดุ้งก่อน
ไป ขึ้นไปเทิงเลยเฒ่า ของ <laughs> เบิ่งผลงานเฮาค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยเฮา
โอ้
ว้า ได้หมกหนึ่งอยู่นี่ เนาะ
<laughs> เออได้หมกพอดีละ
เดี๋ยวเฮา ไปเลือกออกดีๆเนาะ
ใส่ผักใส่นี่เขาได้หลายได้2-3หมกอยู่
แม่นโอ้ยบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่โอ้ยหมานอยู่เฒ่าหมานอยู่ พอแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ดอกเฮา
<laughs> เออ
ถ้าคิดอยากเฮาก็จังไปหาใหม่เนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวไปเลือกปลาเข็งออกเฒ่าม่วนเจ้าสิเอาไปใส่เบ็ด ไป พักผ่อนบัดนี้เฮา
มื้อนี้เราสิหมกแบบ ย่างแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เนาะ
ใส่ใบตองปิ้งไฟ
บ่ได้แบบนึ่งเนาะ
บ่ <laughs> บ่แม่นนึ่งปลาเด้เฒ่า
บ่มีหมกอีกอย่างหนึ่งเด้หมกใบตองแล้วก็แบบนึ่งใส่ซึ้งนะ
ปลาซิวนี่บ่
เออ
อุ้ยบ่เคยกินเด้อ
มีคือกัน
<laughs>
บ่สะใจปานใดมื้อนี้ <laughs> เพิ่นมานี่เนาะเพิ่นมาหว่านแหแล้วก็ปลามันก็ตื่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็บ่ว่ากัน
เออ
พื้นที่สาธารณะ
สาธารณะเนาะ
หาอยากหากินไปผู้ใดก็หากินได้
จ้ะ แต่ว่าเราหั้นบ่สะใจซื่อๆแม่นบ่
เอาไว้ มื้อหน้าเนาะ <laughs> เอาไว้มื้อหน้าเราสิไปแก้มือใหม่
เว้นช่วงก่อนเด้อ
เป็นช่วงก่อนแล้วก็ซ้อมเบิ่งปลาขึ้นบ่มีน้ำบ่พุ่นล่ะ
เออ จ้า
อ่ะมาเตรียมเครื่องก่อนเนาะ
จ้า
นี่ได้คักเลยหอมห่วย
อืม
เบิ่งหมกนี้
หอมแฮง รอบนี้หมกใส่ผักกะแยง
นั่นแหละมันเข้ากันดี่
นี เอาบาด
อืม
อะพอตาอะ
อืมเอาลูกเอา
เอา แล้วล่ะครับผ้าขาวเข้า
มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องผักขาวแลงเฮาค่ะมาจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มามาพี่น้องมา มุกปลาลูกไปยกสะดุ้งมามื้อนี้
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ
ห่วย
ยกจนเอวส่งแม่นี่ <laughs> นี่เนาะ
โอ้ย มันธรรมดาเลยมันก็บ่เบาเลยลูกยกสะดุ้ง ผู้บ่แห้งนี่ยกบ่ขึ้นเด้
นี
แห้ง่ตาที่แห้งหนักเนี่ย
คำสั่งเพิ่นสิเห็นห่างบ่ลูก
มื้อนี้มีแกงเห็ดนำเนาะ
ยกขึ้นหนักอึ้งตึง
อืม
ของ จังว่าสิได้เสียค่าค่ายให้เขาอยู่ยังว่าเขาว่าเขาเจ็บแอว <laughs> ค่าค่ายเส้นค่ายเอ็นนะพ่อ <laughs> เออ
โอ้ยมันคงบ่เบาเลยลูก คำสั่งเพิ่นสิเห็นห่างไว้บ่
แม่นอยู่แต่ว่าของเรามันแบบว่ามันบ่แม่นพื้นที่แบบอันนี้เนาะ
อืม
โดนๆยกเทื่อหนึ่งนำล่ะ เบิ่งนี่ ของโปรดเลยค่ะ เอาหัวออกอย่างดีเลยเนาะ
อืมแซ่บแห้งเนาะ
พอดีบ่แม่ยาย
พอดีพอดีแซ่บ
คำใหญ่ๆเลยเนาะ
หอม
นี่
ผักพริกคือพะไง อย่างอันนี้เจ้า
อืม เปื่อยพอดีแฮง
แกงเห็ดก็ กำลังจูมมาที่นี่
รอบที่3เด้อนี่เห็ดเฮานี่
โอ้ออกมาถึงจังหวะพอดี
<laughs> สดเลยอ่อนๆพอดีเลย ร้อนๆเลยเด้อพ่อใหญ่
โอ้ยหอแห้ง
<laughs> <chuckles>
โอ้ยแซ่บๆไม่แย่แกงเห็ด
อืม
อ่อน
กินกิน
อืมอันนี้ซะก่อน
ถือฝนเนาะพ่อเนาะ
อืม
ถือฝนลำปุ้งเลย
จ้า
อืม
ว้า เพิ่นนี่คือ ใส่ข้าวปุ้นคักแท้ฮะ
อืม
ของโปรดเพิ่นเนาะ
อืม
ข้าวปุ้นใส่เต็มถาดเลย
เนี่ยมัก
กินเฒ่ากิน
มันไหนก็เอาเลย
อืม หมกปลาซิวนี่สุดยอด
อืม
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บ
มันมันว่ะ
หอม
แซ่บแฮง ตัดหัวออกอย่างดีเลย
โอ้ย
ยุ้มตำบักหุ่ง
มือหัวด้วยลูกสาวตัดหัวด้วย
อืม
<chuckles>
เฮ็ดแบบดีเด้
อืม อืม
เฮ็ดให้แม่กินแบบดี
ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ กินหลายๆเลยยาย อูปลาซิวนี่ เพิ่มแคลเซียม
หมูก็แซ่บแกงเห็ดก็แซ่บ
เพราะว่ากระดูกมันหลายมันกินได้ทั้งโต
อืม
อืม อันนี้เว้าเรื่องจริงเดะนี่
แม่น
อืม เว้นช่วงจักหน่อย คิดอยากก่อน สิชวนเฒ่าตั้มไปแก้มืออยู่ ถ้าเบิดเดี๋ยวหนูสิเอา
โอ้ย
มาเปิดให้อีก
ตัดเดียบอกสามได้หลุดแกกระถินก็ยากกัน โอ้ย
<chuckles> ตัวปิ้งอยู่เตานี่จั่งเอาไปฝากตาน้อย อืม พอดีล่ะกินข้าวแล้วก็สุก เอ้า เสียงปืน M16 อิหยังว่าหั้นนี่ ฮะพ่อ
หือ
เสียงปืน M16 อิหยังว่าหั้น
พออันพอกฐิน
<laughs>
เข้าแบบรัวๆทีเดียว
เออ เอาแบบรัวๆเลยตัวนี้
อืม
ต้องกินจั่งซี้อีหลีเดะจั่งแซ่บ เห็นเนาะ
ว่าแล้ว
ผักกระถิน ผักบุ้ง โอ้ พู้นน่ะ งามๆเลย เอาค่ะ บัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุข สวัสดีค่ะ
พอดีกินเลยเนาะหัวหนึ่ง
โอ้
โอ้ยแกถึงยานมันหยาบอยู่
หอมมื้ออื่นหอมมื้ออื่นแข็งอยู่สับ
อืม
พอดีดี
<chuckles>
ส่วนใหม่บ่ได้มันฮ้อนแฮง
ใบอันอิหยังก็อีห่วย เอิ้นอิหยังใบกันเหลือง บ่ฮู้
หมายถึงเอาห่อบ่แม่
อืม
เห็นขยายแล้วเอาแต่ใบสาดแล้ว
ใบพวกกันเหลืองอะ
อืม ใบไม้ใหญ่ๆห่อได้เบิด
ให้เบิดเนื้อ
เฒ่าผักบุ้งอ่อนๆเลยเฒ่า
อืมแซ่บอยู่
ก็ตำบักหุ่ง อืม
เรามีไง
อืม แนวกิน ถูกปากถูกใจผู้เฒ่าคักมื้อนี้
อืม แกงเห็ดก็นวลถือเนี่ย พอดี
แต่ว่าตำบักหุ่งนี่ถูกใจลูกเขยคักมื้อนี้
อืม เราจะฟังหนังสือ
แซ่บอยู่แม่ก็กิน
มันใส่กับปูร้องแสบ
<chuckles>
แซ่บเบิดทุกอย่าง
ซดเอา
ใช่แล้วบ่พ่อใหญ่
อืม
ไปซื้อตัวเขียวๆแดงๆก็คือบ่กิน
ภาษา <laughs>
นี่ตัวก็ชูไว้
ตัวเขียวๆกับแดงๆอะ
อืมชูไว้ตัว
ข้อยก็ว่าเก็บไว้ให้เจ้าอยู่หม้องข้อยทอดกินแล้ว